ก็ดีนะวันนี้ได้ดูหลายเรื่องแหละดูสิบเอ็ดเรื่องเต็มๆแล้วมันหลากหลายดีมีทั้งไอ มีแอนิเมชันมีสารคดีมีแบบหนังสั้นๆหนังยาวๆด้วยอะไรเงี้ย อันหนึ่งที่รู้สึกพอดูรวมๆมันจะอาจจะมีเทรนด์ หนังบางเรื่องมันจะไปทางแบบว่าแนวแบบ สะท้อนสังคมสั่งสอนไปหน่อยหรือบางทีมันอาจจะไกลตัวเราไปหน่อยนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเออแบบลองหาเรื่องที่มันอยู่ใกล้ตัวเราที่แบบเราเราสัมผัสความรู้สึกอันนั้นได้จริงๆแล้วเอาตัวนั้นมาแปลงมาเป็นหนัง แต่ไม่ใช่แค่แบบว่าแค่แบบอาชีวิตแบบเรียนมหาลัยเป็นยังไงแบบชีวิตคบแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็น subject อย่างนั้นแต่เราหาวิธีมุมมองใหม่ในการนำเสนออะไรอย่างเงี้ย
ยกประโยชน์ให้จำเลย เพราะว่าคุณไม่มีทางทำได้ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยความ น่าเวทนาของ production เนี่ยยิ่งน่าเวทนาผมว่ายิ่งน่าได้รับความเห็นใจ ถ้ามีเวลาผมก็อยากจะดูหนังนักศึกษานะ เพราะว่ามันสดมัน ไร้เดียงสา บางทีมันฉลาด บางทีมันก็แย่มากๆ คือมันมี มันคุณภาพมันคาดเดาไม่ได้เลย สิ่งที่ผมรู้สึกเป็นเสน่ห์มากๆ คือทำให้ผมเข้าใจความคิดของคน ที่ห่างจากผมในเชิงของอายุอะนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าเขาคิดอะไร แล้วก็หลายครั้งหลายคราเราก็ ตื่นเต้นกับความสามารถในการเล่าเรื่อง คือมันทำให้เราอดเปรียบเทียบไม่ได้ว่าในยุคสมัยเราที่ มีคนทำหนังกับยุคสมัยนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะ ฝากไว้สำหรับคนทำหนังในในช่วงหลังก็คือ อาจจะต้องหาอินพุตมากกว่านี้หน่อย บางทีอาจจะไปสนใจอยู่กับเรื่องของวิธีการหรือว่าเทคนิคมากเกินไป แล้วก็ขาด ความลึกหรือขาดการมองอย่างทะลุปรุโปร่งเพียงพอครับ
ไอ้พวกพวกหลอกให้เราดูรถเนี่ยอย่าทำเลยนะขอร้อง หลอกให้กูดูรถ ไกลๆนานๆน่ะทำไมก็ไม่รู้
พี่ชอบพี่ชอบอย่างหนึ่งนะที่ที่นักศึกษา varasarn ทำเนี่ยคือทุกคนเนี่ย จะมองภาพยนตร์เนี่ยเป็นศิลปะ เพราะว่าทุกคนจะเอาตัวเอง จะขยายความคิดออกจากตัวเอง เพื่อไปเป็นภาพยนตร์เราก็จะเห็นได้ว่าภาพยนตร์แต่ละเรื่องอ่ะมี บุคลิกของผู้ทำชัดเจนมากซึ่งนี้พี่ว่า พี่พี่สนใจมากเลย
งานมีต้นทางที่ดีมาก เพียงแต่ว่า เราอาจจะมีประสบการณ์ในการเห็นภาพหรือว่าเห็นงานต่างๆ อาจจะน้อยอยู่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของของอายุ แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายปลายทางมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ที่ดี ผมผมชอบความเป็นครีเอทีฟ ของงานนักศึกษาที่เนี่ยครับ ผมรู้สึกว่า มันมีแรงบันดาลใจที่มันขับเคลื่อนคลอคลออยู่ เพียงแต่ว่า เรายังไม่เจอสิ่งที่เราชอบจริงๆในงานตัวเราเอง เรายังไปติด pattern รูปแบบของคนที่ที่มองภาพอยู่ เราลืมถามความต้องการของตัวเอง ความชอบของตัวเอง ไอเดียที่ดีมากๆก็คือ ผลิตอะไรแล้วมันต้องลอง สื่อสารกับคนน่ะ มันคือการเปิดรับ ไอ้เรื่องเจ๋งไม่เจ๋งอ่ะ ผมว่ามันปลายทางมากเลย แต่อย่างน้อยได้ออกไป รับรู้สิ่งที่คนอื่นเขาคิด เขาวิจารณ์กัน จะดีไม่ดี ผมว่าถ้าเกิดดีมันก็แค่แบบ ให้กำลังใจตัวเอง แต่ถ้าไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ยมันคือแรงผลักดันให้เราต้องดีขึ้น